สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะวันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับเวอร์ชัน 0.9.32D นะฮะมีการปรับอะไรก็ไม่รู้ 32D ละโอเควันนี้ถึงคิวของ Ranger นะเพราะฉะนั้นเล่น Ranger ไปก่อนแล้วมีกูเบิร์ดมาเลยเหรอกูเบิร์ดมาเอานี้มาเอานี้มาเอานี้มาแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวไอเอานี้อันนี้มาอันเดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะโอเคได้เท่านี้ครับไปกันต่อฮะ เดี๋ยวรวมเป็น steel กูเบิร์ดเลยครับเดี๋ยวส่วนจะเล่นอะไรยังไงค่อยว่ากันแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะตี ไปตรงข้ามหูโดนแรงนะโดนอะไรเข้าไปเนี่ย เหมือนจะโดนแรงฮะโดนแรงแล้วเรามีตาก้อนหินเดี๋ยวซื้อมาก่อนเอานี้ออกมามีหอยสังหอยสังหนึ่งตัวซื้อมา reroll หนึ่งที มีหนามเหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเค ไปกันต่อครับ เดี๋ยวรวมของไปเลยฮะส่วนจะได้อะไรยังไงค่อยว่ากันเนาะมีตาก้อนหินเดี๋ยว wave ที่4ค่อยตัดสินใจนะฮะว่าเราจะเล่นโกเลมหรือเล่นถุงหินดีหรือเปล่าแต่เมื่อกี้เราไม่ได้ซื้อถุงหินใช่ไหม คุ้นๆเหมือนจะไม่ได้ซื้ออาตี ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อยโอเค ได้อยู่ฮะได้อยู่ แล้วก็มีก้อนหินออกมาซื้อก้อนหินออกมาก่อนซื้ออันนี้ออกมาแล้วก็ ไม่กวาดอีกอันหนึ่งไหม <laughs> เดี๋ยวซื้อไม้กวาดมาเยอะแยะไม่กวาดซื้อมาเยอะแยะอันนี้วางไว้ตรงนี้ นี้วางไว้ตรงนี้ หมดเลยไหมตัง reload หนึ่งที่มี waystone ตรงนี้ก้อนหนึ่งเอาไปใช้ไหมไม่ใช้มีกล้วยล็อกกล้วยไว้ฮะแล้วก็มีกระทะ เดี๋ยวล็อกไว้หน่อยล็อกไว้หน่อยฮะไปกันต่อครับ ไฟตรงข้ามมีกล้วย2ลูกกระทะแล้วก็ดาบเหล็ก hero sword ฮะเอาตีโอเคกูเบิร์ดเราสามารถที่จะสร้างเกราะได้นิดหน่อยนะฮะได้นิดหน่อย ได้นิดหน่อยแต่ถามว่าเพิ่มมีประสิทธิภาพไหมไม่มีนะไม่มีดูดิไม่มี stamina เดี๋ยวผมมาลง <laughs> เดี๋ยวผมมาลงแล้วแพ้เฉยเลย แล้วก็มีอะไรเนี่ย Power Moon Mark Woman ฮะถ้ามี Mark Woman เราก็ต้องเล่นธนูแล้วล่ะครับ ถ้ามี Mark Woman เราต้องเล่นธนูแล้วเอาหยิบของมาแล้วก็กล้วยมาฮะเอาบลูเบอรี่มาอันนี้ไม่เอาแล้วก็ชุดเกราะล็อกไว้ฮะขายไม้กวาดไป1อันแล้วก็ โอเคไปกันต่อครับ ไฟตรงข้ามมีพลั่วแล้วฮะมีพลั่วมีโล่ด้วยเรา <laughs> มีกูเบิร์ดที่ใช้ได้แค่ข้างเดียวเราต้องใช้ชุดเกราะอีกนะหาชุดเกราะก่อนนะเอาตี เราตีเข้าๆแล้วฝ่ายตรงข้ามเปิด battle rage อยู่ฮะจะหมดยังเนี่ยอ้าวหมดแล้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 วเอาตีเราตีไปอ่ะค่อยๆตีไปฮะ ค่อยๆตีไป แล้วฝ่ายตรงข้ามฮิวมาฮิวมา เขาฮิวมาฮะเขาฮิวมาเราไหวไหมเนี่ยเขาไม่ไหวทำไม damage มันขาดหน่อยหนึ่งมันแผ่วไปฮะ มันแผ่วไปแล้วเรามีแส้ หยิบมาก่อนเอานี้มาแล้วก็เดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีอุ้ยมีโทเทมแล้วฮะมีโทเทมมีเดี๋ยวเขารวมหอยทากเดี๋ยวเขารวมหอยทากฮะแล้วก็มีชิลเด็ดที่ไม่มีโล่ไม่มีชุดเกราะด้วยแต่ซื้อมาดีนะฮะใช้แล้วคุ้มมากฮะชิลเด็ดเนี่ยอาร์ตี้ มีหนามขึ้นมาแล้วเขาใช้โอ้โหเดี๋ยวนะแซ่เราใช้ stamina เยอะขนาดนี้เลยเหรอ 2.2 เลยนะ 2.2 เลยครับอาร์ตี้ ขออีกทีนึง ใช้ stamina เยอะมากๆเลยฮะแล้วก็มี อะไรมีธนู มี markswoman อยู่ตรงนี้มีธนูก็ต้องเล่นธนูฮะเดี๋ยวผมขายแส้ไปแล้วก็ซื้ออันนี้มาแล้วก็ล็อกอันนี้ไว้แล้วก็เอาอันนี้ออกมาแล้ว เดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ เดี๋ยวเราหา Mega Clover <laughs> มันก็ต้องเป็น Mega Clover หรือเปล่า คือประเด็นคือผมก็ไม่ได้แบบตั้งใจจะเล่นสายนี้มากนะฮะประเด็นคือแบบมันมีของไง มันมีของฮะแล้วธนูผมก็ตีเร็วขึ้นนะครีทั้ง33 33นี่อ่ะ คือเขาแรงไงประเด็นคือเขาแรงแล้วก็ล็อกอันนี้ไว้ <laughs> ล็อกโล่อันนี้วางไว้ตรงนี้โล่อยู่นี่ของอยู่นี่แล้วก็ ผมต้อง <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมไม่มีช่องฮะ งานหยาบละตอนนี้เหลือ6บาท6บาทเอาขายก้อนหินนะฮะขายก้อนหินซื้อคอปเต็ดอันนี้มาแล้วก็นี้วางไว้ตรงนี้แล้วก็ reroll หนึ่งทีล็อกอันนี้ไว้3บาท3บาทเรามีกล้วยอยู่ตรงนี้ขายหอยไป1อันเหลือ1บาทแล้วไอเนี่ยต้องใช้ไหม2ขายไปฮะซื้อนี้มา ซื้อนี้มาปุ๊บนี้วางไว้ตรงนี้หอยสังวางไว้ตรงนี้ <laughs> มันได้เหรอ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ กลายเป็นเหตุการณ์เหมือนเมื่อวานแล้วคือเมื่อวานเนี่ยผมหาช่องไม่เจอเลยนะ ไม่เจอถึงขนาดแบบผมวางกล้วยไม่ได้ผมก็เลยแบบว่าต้องไปเน้นความถึกแทนก็เลยต้องไปซื้อชุดเกราะมาเพิ่มฮะ รู้เดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามแรงซื้อชุดเกราะมาเพิ่มกลายเป็นว่าใส่ชุดเกราะแทนอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็อันนี้ไม่ใช้ใช้ป่ะติ๊กตอกติ๊กตอกใช้มาหน่อยแล้วกันฮะแล้วก็ อันนี้โล่12บาท reroll หนึ่งทีล็อกอันนี้ไว้หน่อยนึงแล้วก็ ยังไงสิ ยังไงอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามเล่นสายดูดเลือดแล้ว mana มี mana thirst มาแล้วฮะแล้วก็ mana mastery เฮ้ยมีโล่ด้วยมีโล่เราไหวไหมเนี่ยเราไหวไหมเนี่ยตอนนี้มีค่ารักอยู่5หน่วย6หน่วย6หน่วยเราคลี 68% แล้วฮะอาร์ตี้เราคลี20 18 18 46 46ขออีกทีนึงโอ้โหเกือบจะยิงไม่เข้าเกือบจะยิงไม่เข้าอยู่แล้วฮะแล้วก็มีช่องมาเอาช่องมาก่อนโล่นี้ไว้ที่หลังเอา Mega Clover มาด้วยอันนี้วางไว้ที่ตรงนี้ ได้ไหมเดี๋ยวหอยสังออกก่อนหอยสังออกตาหนึ่งก่อนนะลูกอันนี้วางไว้ที่นี่ นี่วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้ตรงนี้แล้วกล้วย Mega Clover วางนี้กล้วยรวมไปในขวดนี้ฮะอันนี้วางไว้ตรงนี้นี้วางไว้นี่โอเค ไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามเล่น <laughs> เขาไม่ได้ Burning Sword แล้วเขาหา Waystone อีกก้อนหนึ่งเนี่ยผมดูเลย หา Waystone อยู่ฮะ ได้ investment ก็ยังไม่ได้ใช้นะได้แต่ไอ้เจ้าหัวใจนี่แหละที่ได้ใช้นิดนึงฮะเอาตีตอนนี้เรามี Lucky Clover 6 ดอก 6 5 6 5 6 ฝ่ายตรงข้ามเดี๋ยวนะฝ่ายตรงข้ามลบผมทิ้งกันเนี่ยแต่เราคลิได้ฮะคลิได้แล้วแล้วเรารวมไปแล้วเรา มีตาโคคูณอ่ะหยิบโคคูณมาหยิบโคคูณมาแล้วไงต่อแล้วไงต่ออยากได้โล่ฮะอยาก <laughs> ได้โล่แต่ผมไม่มีช่องฮะ อยากได้โล่แต่ไม่มีช่องไงหยิบมาก่อนหยิบมาก่อน reroll หนึ่งทีมีช่องมาล็อกโล่ไว้อีกอันนึงฮะ ล็อกโล่ไว้อีกอันนึงแล้วเดี๋ยวผมจัดของขยับของนิดนึงฮะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นี่วางไว้ตรงนี้ฮะถ้าเมื่อกี้ไม่ได้ shielded ด้วยใช่ไหม แอบเสียดายนะ แอบเสียดายที่เราไม่ได้ shielded ฮะอันนี้วางไว้ตรงนี้นี้วางไว้นี่ขวดวางไว้ตรงนี้ Lucky Clover ครับวางไปแนบไปชุดเกราะผมยังเป็นหมันอยู่ข้างล่างฮะแล้วก็ ไปกันต่อครับ เกมนี้ไม่มี shielded นะเพราะฉะนั้น สู้ตายสู้ๆอ่ะตี้ตอนนี้มี luck อยู่7หน่วยแล้วฮะ7หน่วยฟอร์จูน่าค่อยๆตีตอนนี้เรา ต้องคลิขออีกทีนึงอีกหูยเกือบแพ้เหลือแต้มเดียว ฝ่ายตรงข้ามมาเล่นเลเปียด้วยเลเปียเขาแรงมากเลยนะ เลเปียแรงมากแล้วธนูอีกอันนึงครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะ reroll หนึ่งทีมี cocoon อีกอันนึงแล้วก็มีอันนี้อีกอันนึงล็อกไว้ฮะ reroll หนึ่งทีอันนี้3บาท3บาทผมซื้ออะไรใส่ได้บ้างซื้ออะไร ซื้ออะไรมีอยู่บาทหนึ่งขอ2บาทขอ2บาทเท่านั้น2บาท2บาท อ่ะขายนี้แล้วกัน2บาทซื้ออันนี้มาวางนี่ฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ สวีน่าไม่มีทางพอนะผมว่าฝ่ายตรงข้ามมีก้อนหินฮะมีกูเบิร์ดแล้วมีคาตานะฮะคาตานะเราต้อง burst damage ให้แรงกว่าแรงกว่าฮะต้องแรงกว่าต้องแรงกว่าเราตีหูยมันหมดหลอดเลยเหรอทีเดียวอะ ทีเดียวมันหมดหลอดเลยเหรอ โอเคหยิบอันนี้มาแล้วก็ หาช่องฮะหาช่อง <laughs> หาช่อง อันนี้วางนี้ สวยละสวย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 อันนี้วางไว้ตรงนี้นี้วางไว้นี่ฮะแล้วก็ เดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะโอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ไหวหรือเปล่ามันไหวแหละฝ่ายตรงข้ามมีเอ็กคาลิเบอร์ฮะแล้วก็มีโดมแคปแล้วเปิดขวดยามาแล้วอ่ะเรามี luck 10 luck 11 11โอ้โห เขายังว่าสายนี้มันโกงมากเลยนะ มันโกงจริงฮะโกงจริงเดี๋ยวผมต้องการช่องเพิ่มฮะเดี๋ยวผมค่อยซื้อนะผม mark นี้ไว้ก่อน reroll หนึ่งทีขออีกทีโอเคได้ช่องมาฮะแล้วก็ชุดเกราะล็อกไว้หน่อยฮะล็อกไว้นิดนึงแล้วก็ reroll อีกหนึ่งทีขออีกหนึ่งทีมีอะไรอันนี้เหรอ ระหว่างชุดเกราะนี้กับชุดเกราะนี้อันไหนโอเคกว่ากันอันนี้ได้65แสดงว่าผมอันนี้หยิบมาก่อนเอาหยิบมาก่อนฮะหยิบมาก่อนปุ๊บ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 อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ฮะ แล้วก็เอา Lucky Clover วางไว้ตรงนี้ 1 2 3 โอเค ไปกันต่อครับ ไฟตรงข้าม อู้ยสายดูดเลือด stun ด้วยฮะ stun ด้วย แล้วมีโล่ มีโล่ มีโล่เป็นร้อย มีโล่เป็นร้อย เขาเด้งมา เด้งมาเหลือ6 26 เขาเด้งอีก เราตีหายไปครึ่งหลอด เราโอเค ได้ buff มาแล้ว ได้ buff มาแล้ว ได้ buff มาแล้ว อ่ะ แล้วก็ <laughs> มีหมอนข้างมาอีกฮะ หมอนข้างมา เอ๊ะ เดี๋ยวนะ หมอนข้างเหรอ หมอนข้าง หมอนข้าง อันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ วางไว้แถวๆนี้ก่อน แล้วเอาโล่มาก่อนฮะ เอาโล่มาก่อน แล้วก็อันนี้ <laughs> หมดตังค์เลย หมดตังค์เลยทีเดียวฮะ เดี๋ยวผมจัดของนิดนึง ขวดยาต้องใช้อยู่ไหมเนี่ย อันนี้วางไว้ตรงนี้ ล็อกไม่ต้องรวมฮะ เดี๋ยวผมรออันนี้มาใส่เลย แล้วก็ อันนี้ต้องใช้อยู่ไหม ต้องใช้อยู่ไหม ถ้าใช้อยู่ปุ๊บ มันจะวางไว้ท่านี้ ส่วนอันนี้วางตรงนี้ฮะ แล้วโล่อีกอันนึงวางแบบนี้ ใช่ไหม ใช่ วางแบบนี้ อันนี้วางไว้นี่ 1 2 3 4 5 6แล้วก็ธนูอันนี้ <laughs> markswoman นะ ทำยังไงให้โดนหมดทุกอัน <laughs> มันวางไม่ได้นะเนี่ย มันวางไม่ได้ฮะ มันวางไม่ได้ วางไม่ได้ ปึ๊บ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  ชึบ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  โอ้โห มันต้องวาง เนี่ยมันไม่มีทางโดนใครเลยฮะ เนี่ย มันต้องวางตรงนี้เลยนะ ตรงไหนเนี่ย โห ต้องวางจ่อๆ จ่อๆอย่างนี้เลย โอ้โห ต้องวางตรงนี้เลย ต้องวางตรงนี้จริงๆฮะ ต้องวางตรงนี้ แต่ไม่เป็นไร ผมวางท่านี้ <laughs> วางท่านี้ได้เหรอ อันนี้วางตรงนี้ นี่วางตรงนี้ นี่วางนี่ฮะ เหลือ Lucky Clover 2 ดอก ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร ไปกันต่อครับ เพราะตอนนี้ค่า luck เรามันยังไม่ถึง 15 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องใช้ไปก่อนเนาะ ไปต้องข้ามเล่นค้อนเจาะเกราะฮะ ขอแค่มีนา มีเมน <laughs> ไม่ใช่ มีมานา เขาเจาะเกราะเราได้ แล้วหายไปเลยฮะ หายไป แล้วทำไมเขาเอาคิวเบิร์บมาวางเงี้ย เขาต้องการอะไรก่อน 1 2 อ๋อ เขาคลีไม่ครบฮะ คลีไม่ครบแต่เสียดายนะ แอบเสียดายเขาอยู่ ถ้าวางอย่างนี้อย่ามาวางเลยดีกว่า <laughs> คือถ้าเป็นผมนะ ผมจะเอากูเบิร์ตมาแล้วรวมเป็นแครอทกูเบิร์ตฮะ เนี่ย แต่ Empower เขาขึ้น 7 หน่วยแล้วนะ ถือว่าไวมากเลยครับ อ่าฮะ แล้วก็มีอันนี้ออกมา หยิบมาปุ๊บขายอันนี้ไปฮะ แล้วเดี๋ยวผม วางของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ฮะ ไปกันต่อครับ คือตอนนี้คือเซตมาตรฐานนะ ผมก็เล่นบ่อยนะ แต่ถามว่าผมตั้งใจเล่นแบบนี้ไหม มันก็ส่วนหนึ่ง ความหมายของผมก็คือ ถ้าสมมุติไอเทมมันไม่ออก ผมก็จะไม่เล่น นึกออกไหม ไม่ได้แปลว่า เฮ้ย ของมันมา <laughs> เพราะว่าเกมนี้ผมไม่สามารถที่จะแบบว่า control ได้เลยนะว่า item ที่มันจะออกมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะเพราะฉะนั้น คือมัน ไม่อ่านจริงๆไม่อ่านเลยฮะไม่อ่านปุ๊บอันนี้มาฮะแล้ว reroll หนึ่งทีแล้วก็มี reroll หนึ่งทีมี cocoon อีกอันนึงเอามาไหมไม่พอพอแล้วพอแล้วอันนี้วางไว้ที่ ตรงไหนดี ตรงไหนดีอันนี้มันยังมีอยู่ข้างล่างอันนึงข้างบนอันนึง พอแล้วฮะเอามาแปะไว้ตรงนี้ <laughs> เอามาแปะไว้ตรงนี้ถามว่าช่วยอะไรไหมมันไม่ช่วยนะ ไม่ช่วยไม่ช่วยหรือถ้าสมมุติผมเอามาวางไว้ตรงนี้1 2มันไอช่อง3ดาวนี่มันก็จะวางไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้น วางแหมตรงนี้แหละอันนี้วางไว้ตรงนี้1 2 3โคคุณไม่เอาหมวกกันน็อกไม่เอาโอเคไปกันต่อครับ จริงๆฮะที่ผมแบบว่า เล่นธนูเนี่ยทำไมแบบเฮ้ยพี่เล่นสายนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยมันเพราะของมันออกนะไม่ใช่ว่า <laughs> เพราะของมันออกไม่ได้แปลว่าจะตั้งใจจะเล่นเนี่ยบางทีตั้งใจก็ไม่ได้แปลว่าจะเล่นได้นะฮะเฮ้ยแล้วเราแพ้มังกรได้ยังไง เฮ้ยเราแพ้มังกรได้ยังไงเนี่ย เอาตะเกียงมาฮะเอาจินนี่มาวางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็ reroll หนึ่งที มี mana 3 1 2 3ปุ๊บซื้อมาฮะวางไว้ตรงนี้รวมชุดเกราะไป รวมชุดเกราะไปเลยฮะแล้วก็ หมดแล้ว หมดแล้วฮะไปกันต่อครับ ได้ชุดมูลมาก็โอเค ชุดมูลมาชุดมูลมาปุ๊บเรามีโล่อยู่180หน่วยฝ่ายตรงข้ามเล่นขวานนะเล่นขวานสายลูนนะขวานสายลูนเราคลีไปเป็น100ฮะขออีกที125เดี๋ยวนะ แสดงว่าไอ้นี่ damage 7โอ้เขาปลุกเสกได้ฮะเขาปลุกเสกได้โอ้โหดินเรียบร้อยเลย มีโล่7หน่วยมี luck 7หน่วย ตอนนี้ luck ผมเหลือแค่17นะฮะเพราะว่าไอ้จินนี่ตะเกียงมันเอาไปใช้นะฮะหนามก็มี mana ก็พอโอ้เรียบร้อยฮะโอเค ปึ๊บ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  อันนี้อ่ะ อันนี้เขาบอกว่าทุกๆ12โล่เราได้1 mana เราจะเปิดอมตะได้ไหมผมหยอดไว้ก่อนแล้วกันนะอันนึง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  อันนึงฮะเหลือตั้ง3บาท reroll หนึ่งที่ไม่พอแล้วฮะ เดี๋ยวนะพอหรือเปล่าอันนี้ได้ luck 6หน่วย7หน่วย8 9 10 11 12 13 14 15ขาด3บาทป่ะตอนนี้เหลือตัง2บาทฮะ2 3 4 5 6ซื้อไหมอยากได้อ่ะ อยากได้อยากได้อยากได้เดี๋ยว นับใหม่ก่อนตอนนี้เหลือตัง2บาทนะฮะถ้าสมมุติขายหมดนี่เลยมันจะได้ขวดยานี้นะ1 2 3 3 4 4 5 6 7 8 9บวกไอ้นี่อย่างละ3 9 15อ่ะได้15 15เอาขายครับขายขายขาย <laughs> ไม่ใช่เจอนกเขานี่ผมแบบร้องเลยนะ นกเขามันแบบว่าสามารถลบ luck ได้ฮะ ไม่ใช่แบบสตาร์ทเกมมาปุ๊บ luck โดนลบมานี่ผมร้องเลยนะ ไฟตรงข้ามฮะ มีตาใบไม้ด้วยโอเคเราได้โล่มาเราเปิด buff มาพอดีฮะเปิด buff มาพอดีตีแล้วเราปลุกเสกได้ไหมปลุกเสกได้ปลุกเสกแล้วฮะครีเป็นร้อยครีเป็นร้อยโอ้โห เนี่ยมันแรงอ่ะ แรงแรงด้วยแรงด้วยแล้วเราเปิดอมตะป่ะเมื่อกี้ไม่ได้ดู <laughs> เปิดอมตะเนี่ยผมว่าเปิดไปแล้วมานาผม13หยดเนี่ยดูไม่ทันเลยฮะดูไม่ทันดูไม่ทัน อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราออกไปตีกับชาวบ้านชาวเมืองเขาฮะนี่ฝ่ายตรงข้ามเล่นสายปิดตานะไม่ได้กินผมเลย <laughs> ไม่ได้กินผมเลยแล้วเราแรงมากเลยนะฮะ History ครับ History ไป เปิดลดความเร็วไปที่ 0.5 ฝ่ายตรงข้ามเล่นสายกระลอกเอ๊ะเคยเห็นนะเนี่ย เหมือนจะเคยเห็นตอนนี้มีโล่อยู่200กว่าหน่วยเราเปิดอมตะเลยฮะเปิดอมตะปุ๊บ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 โอเคฝ่ายตรงข้ามโดดหยอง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 เราคลีไป30 30 30โล่ยังมี200กว่า200กว่าปุ๊บฝ่ายตรงข้ามป้องกันการคลีผมฮะ แต่เราก็คลีอยู่ดีคลีไป101 damage 53ฮะตอนนี้ค่า luck เราเหลืออยู่2หน่วย2หน่วยเรายังคลีอยู่204เอาตี มีอยู่2หน่วยเหลือ1หน่วยฮะเหลือ1หน่วยเคาะหูยเดี๋ยวนะฝ่ายตรงข้ามขโมย buff ผมฮะ ขโมย buff ผมแล้วค่า คลีผมก็ยังเหลืออยู่25หน่วยเลยนะ เหลือ25หน่วยฮะ25เอ้ยน่าเสียดาย ฝ่ายตรงข้ามเขาขโมย buff ผมเนี่ยไอ้กระลอกเนี่ยหายหมดเลยเหลือแต่ mana <laughs> เหลือแต่ mana ฮะโอเคลดความเร็วไปที่ 0.5 ฝ่ายตรงข้ามเล่นสายฮังกี้เบดฮะเน้นดูดเลือดไปแต่เขาเน้นไปที่2ดาบแทนนะ ไม่ได้รวมเป็นบัตรไอ้ บัตรทอนนะ ตี้ ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะฮะของเราก็เปิดไปแล้วฮะเปิดไปแล้วโล่เราเหลืออีก200ฝ่ายตรงข้ามเกราะแตกไปนะฮะโดนไปอีก100โดนไปอีก100โดนไป46ค่ารักเขาเต็มเราคลิปไปอีก95สรุปแล้วไอ้ตะเกียงนี่มันดีไม่ดีนะดีอยู่ใช่ไหมดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ลดความเร็วไปที่ 0.5 ฝ่ายตรงข้ามเล่น lightsaber เล่นสาย dark นี่เล่นสาย dark ครับเขา Dark Lantern เราก็มีนะ มี debuff ฮะมี debuff ธนูผมยังค่าความแม่นยำเกิน100ฮะเกิน100ขออีกทีนึงฝ่ายตรงข้ามเกิดใหม่ฮะเกิดใหม่ปุ๊บเปิดอมตะ เปิดอมตะเอาเราคลีไปทีละ50 50 50 50เราตียังเนี่ยตียังตียังตีไม่เข้าเหรอ เฮ้ยเราตีเขาไม่เข้าไม่ใช่เราตีเขาไม่โดน เราตีเขาไม่โดนโอเคโดนมาบ้างแต่ค่า <laughs> เขาปิดตายอยู่21หน่วยฮะ21หน่วยค่าความแม่นยำเหลือ 25% 25% เอาเราตีเขาไม่โดนฮะ เนี่ยค่าความแม่นยำอยู่ที่30 25 30เอง โดนปิดตาไป21หน่วยฮะนี่เหลือ15เหลือ15เหลือ15เราโหขึ้นมา23เราคลีไป140ฮะต้องอาศัยดวงจริงๆแล้วฮะ เฮ้ยเราเป็นนักธนูตาบอด <laughs> เป็นนักธนูตาบอดเราปิดเกมเขาไม่ได้ฮะเขาเกิดใหม่มาก่อน แล้วเขาสะสมค่า debuff ค่าปิดตา แต่เขาเนี่ยสะสมได้เยอะนะปิดตาเขาอะ สะสมได้เยอะมากฮะได้เยอะมากจริงๆดีจริงๆอ่ะโอเค อย่างน้อยๆเราก็รู้นะว่าสายนี้ไม่ได้เก่งสุดนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นแส้คู่เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราเล่นกันฮะแส้คู่บัตรทอน มีหนามเต็มเลยฮะมีหนามเต็มเลยแต่เราเล่น Mega Clover นะ Mega Clover ฮะเราตีฝ่ายตรงข้ามเปิดยาฮะเรายังมีเกราะอยู่190หน่วยเหลือ30เรา cri อีกเป็น100ของเขาก็ cri 80เหมือนกันนะเรา cri 100กว่าเหมือนกัน เฮ้ยเลือดเราเหลือน้อยกว่าเลือดเราน้อยกว่า เฮ้ยแพ้รัวๆเลยฮะแพ้รัวๆเลยแต่สายนี้น่าเล่นนะดูดิ Empower ก็มีหนามก็มีฮะ Empower ก็มีหนามก็มีสายเนี้ยแล้วก็ได้ Mega Clover ด้วยฮะ Mega Clover มาแต่เขาเปิดยังไงได้สับปะรดไปเยอะแยะเนี่ย คือเมื่อกี้ผมได้สับปะรดแค่ลูกเดียวเองนะถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะฝ่ายตรงข้ามเล่นสายไพ่ฮะนี่สายไพ่มันต้องมี Heart of Card ด้วยนะ ถ้ามี Heart of Card เนี่ยดีมากนะครับ อาตีเราเขาเปิดมาไปไหนแล้วเนี่ยนี่เปิด Love มาก่อนฮะเปิด Love มาเปิดมังกรนะเขาเปิดอมตะมาแล้ว ใช้อมตะปุ๊บ เขาตีตอนนี้เปิดไปถึงไหนแล้วเนี่ยนี่เปิดมังกรมาอีกทีเราคลีไปฮะตอนนี้โล่เรามีอยู่200ฝ่ายตรงข้ามตีมา98ฮะ98เราคลีไปอีก2ทีฝ่ายตรงข้ามมี regen อยู่34หน่วย34หน่วยเขาเปิดไปที่ Love แล้ว Love แล้วโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ปุ๊บมังกร damage 66 damage 66เจอหูย180นี่เล่นสายไพ่อย่างแรงเลยทั้งที่มังกรแค่ตัวเดียว damage บัตรทองมีเป็นร้อย <laughs> บัตรทองมีเป็นร้อยดูดิ ไพ่เขา ถามว่าสวยไหมคือการที่แบบว่าจะหาไพ่ได้เยอะขนาดเนี้ยก็ต้องใช้ดวงเหมือนกัน แล้วเขามีไอ้ Heart of Card นะ Heart of Card เนี่ยเปิดทีนึงนะเปิดหนึ่งทีได้ stamina เอ้ยได้ regen 3หน่วยแล้วก็ได้ mana ด้วยมั้ง คือมันแบบว่าเหลือเฟือมากสายไพ่อะเหลือเฟือได้ buff เหลือเฟือมากนะฮะส่วนเราจะเล่นอะไรกับอะไรอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเนี่ยเขามี mana orb ด้วยนะ มี mana orb ด้วยฮะเขาเลยได้ buff มาเพิ่มเนาะ โอเคเดี๋ยวขออีกครั้งแล้วกันนะยังไม่ชนะเลยครับฝ่ายตรงข้ามเล่นสายหนามฮะ เอ้ยสายคาถาหนาม เราเปิดมันตามมาเขามี golem ฮะ golem วางถุงหินเรียบร้อยเลยเรียบร้อยอ่ะตี หูยโดนติด stun ด้วยติด stun เอาเราคลิกกลับไปฮะคลิกกลับไปเอาเราตีฝ่ายตรงข้ามสร้างเกราะขึ้นมาฮะสร้างเกราะขึ้นมาเรายิงบ้างเกราะแตกยังเนี่ยยังครับยังเกราะเราจะแตกแล้ว เกราะเราแตกแล้วฝ่ายตรงข้ามสร้างเกราะขึ้นมาเพิ่มฮะเราตีเกราะแตกไปอีกเสียเวลามากฮะแล้วจบเกม แม่ตีไม่เข้าฮะฝ่ายตรงข้ามเขาสามารถที่จะสร้างเกราะได้จาก Stone Age นะฮะยิ่งแบบ golem เนี่ย golem อะ damage 88เนาะ Stone Age เขาจะสร้าง 75% ของ damage ของ golem นะฮะ 75% ก็ 7 8 56 50 อ่ะเกาะประมาณ 50 60 มาแหละ และอย่างก้อนหินพวกนี้ <laughs> ก้อนหิน damage 39 39 damage 75% ของ 39 ก็ประมาณ 40 ก็ประมาณ 30 หน่วยฮะก้อนหินขว้างหนึ่งทีเขาสามารถสร้างโล่ได้ประมาณ 30 หน่วยเลยนะ นี่ยังโชคดีนะครับ ที่เขามีก้อนหินแค่นี้ ถ้าสมมุติมีมากกว่านี้เนี่ยผมร้องเลยนะ เนื่องจากเราแพ้อยู่ดีฮะ เดี๋ยวขออีกทีแล้วกันนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเล่นสายธนูน้อย ธนูน้อย ธนูน้อย อ่ะ ธนูน้อย Piercing Arrow ฮะ เราตีไปก่อน เราตีไป ตีไป ตีไป อุ้ย ชนะได้หรือเปล่า แล้วปะหรือเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะไม่ชนะ ถ้าเดียวเรามีเกาะไม่น้อยนะครับ เรามีเกาะไม่น้อย เขาก็มีไม่น้อยเหมือนกัน เนี่ยลองดูดิ สตาร์ทเกมมา สตาร์ทเกมมาปึ๊บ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 ประมาณวิที่ประมาณเท่านี้ อ่ะ เนี่ย ประมาณเท่านี้ ฝ่ายตรงข้ามมีโล่อยู่ 90 ของเรามี 290 นะฮะ เลือดเราอยู่ 280 ฝ่ายตรงข้ามมีเลือดอยู่ 400 นะฮะ 400 เลยนะ เลือดเขามีมากกว่าเราเยอะฮะ ได้ยังไง ทำไมเลือดเขาถึงเยอะขนาดนั้น ก็มี 300 เหมือนกันฮะ แล้วทีนี้เขามี more stat นะครับ more stat แล้วก็มี blood ไอตาเลือดนะฮะ เลือดเขาก็เลยมี3ไอ3ไม่ใช่ 400 กว่าหน่อยๆ แล้วก็มีโล่ด้วยนะฮะ มีโล่จากพวกไอเนี้ย พวกหมวกแล้วก็พวกชุดนะฮะ มีโล่ขึ้นมาเล็กน้อย แต่ของเราเหตุผลที่ว่าเลือดของเราเหลือ280หน่วย เอ้ย 280 หน่วย เพราะว่าไอ้ขวดพวกนี้มันเปิดนะฮะ ขวดพวกนี้มันจะใช้ขอเลือดไป 15 หน่วย 15 หน่วยคูณ 3 แล้วก็ไอ้นี้คูณอีก 15 อันนี้บวกอีก 15 นะฮะ 15 ก็เท่าไหร่อะ 15 30 45 45 60 60 บวกไอ้นี่อีกเป็น 75 เลือดเราตัดลบไปเลย 75 หน่วย เลือดเราเลย เอ้ย เลือดของเราเลยน้อยกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะ เพราะว่าเราเปลี่ยนเลือดไปเป็นเกราะหมดแล้วเนาะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ